สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สี่สิบสามนะครับ มาใหม่หนึ่งชุดนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับท่านใดเข้ามารับชมและชอบใจรายการไหนนะครับแอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับตามนี้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับแอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ อี พี ที่สี่สิบสามแล้วนะครับฝากขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานกันตลอดนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆสวยๆนะครับหลากหลายรายการนะครับ คลิปนี้เป็นรายการพิเศษนะครับจะบอกราคาทุกชิ้นนะครับ ท่านจะได้ตัดสินใจกันง่ายๆนะครับรายการแรกเป็นพระหูยานลพบุรีเนื้อชินเงินเก่า สภาพใช้มานะครับผิวเดิมๆนะครับงดงามมากครับ สุดยอดพระสายเหนียวนะครับกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับเนื้อชินเงินเก่า สภาพบ้านๆนะครับรอยเลี่ยม เลี่ยมเก่าโบราณนะครับกรอบเงินนะครับผุพังไปหมดแล้วนะครับ พระหูยานกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีครับ สองพันห้าร้อย นะครับสุดยอดหายากนะครับ เหรียญเกจินะครับยอดนิยมนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟที่สวยเก่าๆนะครับ ยันนะสังคตินะครับ พันสองร้อย นะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามครับ เหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงรุ่นแรกพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดครับพศอยู่ด้านหลังนะครับด้านล่างนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามครับ หลวงพ่อเนื่องยอดนิยมนะครับวัดจุฬามณีครับ ต้นตำรับท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ เป็นกระแสดังอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ต่อโค้ดนะครับณสังคติครับราคา พันสองร้อย เนื้อทองแดงส่งด่วนครับ ส่งฟรีทุกรายการนะครับ อี พี ที่สี่สิบสามครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับ พันห้าร้อย นะครับองค์นี้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นเนื้อขันลงหินโบราณนะครับ พระปิดตาเก่ายอดนิยมครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนื้อที่สวยเดิมๆนะครับเก่ามากๆครับ สุดยอดหายากนะครับอายุร้อยกว่าปีนะครับราคาเบาๆแค่พันห้าร้อยนะครับส่งด่วนให้ชมชัดๆนะครับ พระปิดตาเนื้อที่สวยเก่าๆได้ธรรมชาตินะครับเนื้อแห้งมากครับ ราคาพันห้าร้อยครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง องค์จะโตหน่อยนะครับองค์นี้นะครับ แต่เนื้อเก่ามากๆครับ ต่อกันด้วยพระอุปคุตนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้ สองพันห้าร้อย นะครับสุดยอดหายากครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่าเนื้อสำริด ยอดนิยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนื้อที่สวยเข้มๆเก่าๆธรรมชาติครับ ตาตั๊กแตนนะครับ เนื้อสำริดโบราณครับ สวยมากครับผม สองพันห้าร้อย นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวทุกท่านครับ อุปคุตหล่อเก่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีเข้ามาสามรายการนะครับ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆแห้งๆนะครับ องค์ที่หนึ่งครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมนะครับ ลำดับที่หนึ่ง เนื้อแห้งๆเก่าๆ พระมีซ่อมนะครับ องค์นี้มีซ่อมนะครับ ราคา ราคาห้าร้อยนะครับ ส่งด่วนนะครับ เก่าแต่ว่าพระซ่อมเก่ามานะครับ สามส่วนนะครับ ด้านหลังจะเห็นรอยต่อชัดเจนนะครับ หักเป็นสามส่วน ราคาห้าร้อยนะครับ เผื่อเจอท่านที่ชื่นชอบนะครับ องค์ที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ อี พี ที่สี่สิบสามนะครับ อี พี นี้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ มาใหม่ล่าสุดครับ เนื้อแห้งมากนะครับ องค์นี้เจ็ดร้อยนะครับ พระสมเด็จองค์ที่สอง ต่อไปเป็นองค์ที่สามนะครับ มีน้ำหนักมากนะครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆเก่าๆ องค์นี้พันสองนะครับ เนื้อเก่ามากๆครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆยอดนิยมครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ ราคาพันสององค์ที่สามครับ มีมวลสารเยอะนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ บางนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่สาม พันสองครับ ต่อไปก็เป็นภาพถ่ายซีเปียนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ หุ้มเก่าเดิมนะครับ จากวัดสมัยก่อนนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ หลวงปู่สุข ภาพถ่ายยุคเก่า ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ สมัยนั้นนะครับ หายากสุดๆนะครับ ราคาพันแปดนะครับ ภาพถ่ายยอดนิยมซีเปีย หลวงปู่สุข สมัยยังหนุ่มนะครับ มีคราบเก่าๆเดิมๆนะครับ แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับ หลังมีจานนะครับ แผ่นตะกั่วนะครับ หุ้มด้วยตะกั่วเก่า มีร่องรอยนะครับ การจานอักขระนะครับ เกจิชื่อดังนะครับ ยุคโบราณนะครับ ร้อยกว่าปีครับ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ สวยมากๆนะครับ พระปวเรศนะครับ อันนี้เป็นพระกิ่งนะครับ ปวเรศโบราณนะครับ น่าจะเป็นยุคสมัยวังหน้านะครับ สร้างและบรรจุนะครับ กุวังหน้า สวยงามนะครับ ราคา แปดร้อย นะครับ ส่งด่วนครับ ชอบใจสนใจรายการไหนนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ราคาแปดหนักนะครับ พระกิ่งปวเรศครับ ต่อกันด้วยหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคนะครับ องค์นี้พันสองนะครับ พิมพ์ขี่ไก่ ผงเดิมยังเต็มอยู่นะครับ เป็นพระเนื้อดินยอดนิยมครับ จังหวัดอยุธยา ราคาเบาๆนะครับ สวยมากครับ เนื้อดินนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ พระเกจิยอดนิยมสมัยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วครับ พิมพ์ขี่ไก่นะครับ แต่เนื้อดินเก่ามากๆครับ หางสี่เส้นนะครับ เป็นพิมพ์หางสี่เส้น ราคาพันสองครับ เอาแค่พันสองนะครับ เผื่อจะว่าพี่น้องที่สนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ สภาพสวยๆมาใหม่ๆเลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ ราคาเบาๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อยอดนิยมและหายากนะครับ รุ่นเบตงปีศูนย์ห้านะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ ผิวสวยเดิมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สวยเก่าคมชัดรุ่นเบตงยอดนิยมนะครับ ประสบการณ์สูง หลวงปู่ทวดยอดนิยมนะครับ ปีศูนย์ห้า สุดยอดหายากนะครับ พันแปดนะครับ ส่งด่วนนะครับ มีเลขนะครับ มีเลข number ตอกใต้ฐานเก่านะครับ เป็นเลขอาราบิกนะครับ ตามตำรานะครับ สวยคมชัดครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ รอยตะไบเก่าๆนะครับ แต่งเก่านะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์ห้าเบตงครับ จังหวัดยะลานะครับ รุ่นนี้นะครับ ประสบการณ์สูง และเป็นพระที่ยอดนิยมมากนะครับ สวยนะครับ ท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดสี่สอง ครับ สวยงามมากๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหายากนะครับ ของวงการนะครับ หลวงพ่อกันนะครับ สองสี่เจ็ดแปด ครับ วัดพญาตนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหรียญกลม หูเชื่อมนะครับ เกจิเก่านะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาต เหรียญกลมนั่งเต็มองค์นะครับ บางๆนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ พันแปด นะครับ เหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาต สองสี่เจ็ดแปด นะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าเหรียญตาช่างนะครับ สมัยก่อนนะครับ มีหน้ามีตานะครับ ห่วงเชื่อมเก่านะครับ หลวงพ่อกันยอดนิยมนะครับ พระนครศรีอยุธยาครับ ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ ผิวสวยเก่ามากครับ ห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อกัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุดนะครับ ต่อกันด้วยพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ พิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ พระได้ฟอร์มล่ำหนาสวยครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ สวยมากๆนะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆนะครับ รูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีน พิมพ์ต้อบัวขีด เป็นชุดพิมพ์นิยมนะครับ ของชุดอินโดจีนนะครับ เก่ามากๆครับ สวยเดิมนะครับ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดเก่าชัดเจนครับ ชินราชอินโดจีน ต้อบัวขีด ท่านที่เข้ารับมารับชมขณะนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ พระสวยๆบ้านๆเก่าๆ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวยมากนะครับ เก่าสุดครับ ชินราชอินโดจีน ต้อบัวขีด งดงามเดิมๆนะครับ หน้าหวานๆนะครับ ผิวสวยนะครับ โลหะเก่าเดิมนะครับ สองสี่แปดห้า ครับ ชินราชอินโดจีน ต่อไปก็เป็นพระกิ่งนะครับ องค์นี้เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ผิวสวยเดิมนะครับ ได้เดิมสนิทเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ มีชื่ออยู่ด้านหลังนะครับ มีชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ กิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่ ตัวหนังสือสวยคมชัดนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ก้นอุดนะครับ ไม่ทราบรุ่นนะครับ พระกิ่งยอดนิยมครับ หลวงปู่ทิม ผิวดำสนิทนะครับ สวยมากครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ เข้ามาใหม่หนึ่งชุดครับ ผิวสวยๆนะครับ เดิมๆนะครับ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ครับ พระเก่าๆสวยๆนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ตะกรุดโสรสมงคลหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูง ปิดท้ายรายการนี้นะครับ ด้วยตะกรุดดอกนี้เลยนะครับ สุดยอดหายากครับ ถักเชือกโบราณนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ด้านในนะครับ ม้วนหลายรอบครับ ตะกรุดโสรสมงคล หลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูง สุดยอดแห่งความเก่าและความนิยมนะครับ ตะกรุดโสรสมงคลนะครับ หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง เป็นก้นแมงสาบนะครับ โผล่หัวท้ายนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ ผิวเดิมๆสวยๆเก่าๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ม้วนหลายรอบ ตะกรุดในตำนานนะครับ ตะกรุดเก่าในตำนานและความนิยมสูงมากนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ก้นแมงสาบนะครับ โผล่หัวท้ายนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ม้วนเก่านะครับ ม้วนเก่าเดิมๆนะครับ น่าจะเป็นร้อยปีนะครับ เก่าแบบนี้เลยนะครับ ตะกรุดโสรสมงคลยอดนิยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ท่านที่คำรับชมและสนใจนะครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ หกเจ็ดสี่สอง ครับ ถักเชือกโบราณนะครับ ได้ดิบนะครับ ลงรักเก่านะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่ สี่สิบสาม แล้วนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม